Ja, det är bara här. Hej, tak också. ก็เราก็เอาทรายมาลงนะคะ เพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะพี่น้อง นี่มันลื่นมาก แล้วก็ เดิน เฮ้เดิน เฮ้ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเช้าเราลงแล้วมันจะลื่นมาก ก็ ลงทรายเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ลงทรายไว้ตอนเช้าเวลาเราลงไปทำงานนะคะพี่น้อง วันนี้นี่ค่ะ ทรายเราก็ลงแบบนี้นะคะนี่ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไหน ไหนเนี่ย เขาจะให้เราขับเราไม่ขับ มันหนัก มันหนักเราไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวเราควบคุมไม่อยู่ ไปแล้วหน่อย เราควบคุมไม่อยู่มันก็อันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงที่จะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เราปลูกเนาะ อันนี้ก็โรสแมรี่นะคะพี่น้อง โรสแมรี่เราไม่ได้เก็บไปไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ย้ายไปย้ายมานะคะพี่น้องนี่ ต้นสะระแหน่ย้ายไปย้ายมาเนาะ ซึ่งเราก็เปลี่ยนแปลงในการ ตรงนี้แดดไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่เนาะ แดดไม่ค่อยมากก็เลยไม่ค่อยได้ปลูกอะไรมากมายเนาะตรงนี้ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ อันนี้จะเป็นใบกระเพรานะคะ ต้นโอเกรนอลนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบกะเพราต่างชาตินะ ของสวีเดนนะคะ จะหอมมาก ก็เราก็จะใช้ทำอาหารแทนใบกะเพราไทยนะคะ ตัวนี้หอมมากค่ะ นี่นะคะ หอมค่ะ ใบกะเพราตัวนี้เขาไม่มีการตายนะคะ นี่ค่ะ ดูขนาดหิมะตกขนาดนี้เขายังใบเขียวอยู่เลยนะคะ ก็เป็นพืชสมุนไพรของสวีเดนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ